สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหทัยฬพัชร Channel นะคะ คลิปนี้ก็จะมาแชร์สูตรมาร์กหน้าจากแป้งข้าวเจ้านะคะ สูตรนี้จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้เนียนนุ่มชุ่มชื้นเปล่งปลั่งสดใส ช่วยลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำบนใบหน้า เพิ่มคอลลาเจนในชั้นผิว กระชับรูขุมขนผิวเนียนขาวกระจ่างใส เป็นสูตรที่ทำง่ายๆและได้ผลดีอีกสูตรหนึ่งนะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แป้งข้าวเจ้ามีวิตามิน บี จะช่วยลดเลือนริ้วรอยชะลอความแก่ ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้น ช่วยดูดซับความมันบนใบหน้า นอกจากนี้แป้งข้าวเจ้ายังช่วยขจัดสิ่งสกปรกที่อุดตันรูขุมขน และยังช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ ส่วนผสมตัวที่สอง นมสด สองช้อนโต๊ะ ใช้นมสดรสจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ในน้ำนมสดจะมีไบโอตินและมีวิตามินหลายชนิดนะคะ จะช่วยเพิ่มคอลลาเจนในชั้นผิว ต่อต้านริ้วรอยและช่วยให้ผิวดูเฟิร์มขึ้น ช่วยกระชับรูขุมขน และยังช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอีกด้วยค่ะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา ในน้ำผึ้งมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะคะ จะช่วยชะลอความแก่ของผิวพรรณ ช่วยลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำบนใบหน้า บำรุงผิวหน้าให้เนียนนุ่มขาวใส นอกจากนี้น้ำผึ้งยังลดการระคายเคืองของผิวด้วยนะคะ และยังช่วยรักษาสิวอีกด้วยค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ คนจนเป็นเนื้อครีมเลยค่ะ วิธีใช้ ล้างหน้าให้สะอาดแล้วมาร์กหน้าทิ้งไว้ สิบห้า นาที เสร็จแล้วล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าก็ได้นะคะ สูตรมาร์กหน้าด้วยแป้งข้าวเจ้านี้สามารถทำได้สัปดาห์ละสามครั้งค่ะ จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้เนียนนุ่มชุ่มชื้นขาวกระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำบนใบหน้า ผิวเนียนกระชับเปล่งปลั่งสดใสด้วยค่ะ วิธีมาร์กหน้า เมื่อล้างหน้าสะอาดแล้ว เราก็จะทาส่วนผสมให้ทั่วใบหน้า ยกเว้นบริเวณรอบดวงตานะคะ แล้วก็นวดวนเพื่อให้ส่วนผสมซึมเข้าสู่ผิวหน้าได้ดีค่ะ เสร็จแล้วทิ้งไว้ สิบห้า นาที แล้วล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าก็ได้นะคะ ระหว่างล้างหน้าให้เรานวดวนเบาๆ เพื่อเป็นการสครับผิว เพื่อให้สิ่งสกปรกและเซลล์ที่ตายแล้วหลุดออกได้ดีค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ